สวัสดีครับ เราจะมารู้จักกับโปรเจกต์โคลนเว็บคอร์สคร่าวๆกันนะครับ โปรเจกต์นี้ผมก็จะมาแก้ปัญหาให้สำหรับคนที่อยากได้เว็บไซต์สาย WordPress แต่ว่าไม่อยากปรับแต่งตั้งค่ายากๆด้วยตัวเองนะครับ อยากจะทำแต่ส่วนง่ายๆนะครับ ก็คือผมจะทำเว็บไซต์คอร์สออนไลน์เนี่ยให้ตั้งแต่ในระดับ Cloud Hosting นะครับ จะไปปรับแต่งตั้งค่า Cloud Hosting ของเว็บไซต์ของคุณนะครับ แล้วก็ในระบบหลังบ้านของ WordPress WooCommerce ติดตั้งธีมปลั๊กอินต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าไปในแต่ละธีมปลั๊กอินนั้นๆนะครับ เข้าไปปรับแต่งตั้งค่าส่วนต่างๆ ให้ครบจบหมดเลยนะครับ เมื่อผมทำเหล่านี้ให้แล้วนะครับ คุณก็จะได้เว็บไซต์ที่มีระบบที่พร้อมนะครับ พร้อมสำหรับที่คุณจะเอาไปใส่เนื้อหาง่ายๆ ด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ ก็คือโดยหลักๆแล้วนะครับ โปรเจกต์นี้ผมก็จะโคลนเว็บไซต์ให้คุณจากเว็บต้นแบบที่ปรับแต่งไว้ดีแล้วนะครับ เว็บไซต์ที่คุณจะได้รับมันก็จะมีหน้าตาที่สวยเรียบ clean นะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่รวมหลายระบบที่สำคัญเลยก็คือคุณไม่ต้องจ่ายค่าปลั๊กอินโปรแพงๆนะครับ หลักหมื่นนะครับ แต่ผมจะรวมในโปรเจกต์นี้ ทันทีที่ผมโคลนเว็บไซต์ให้คุณเสร็จนะครับ คุณก็จะได้เว็บไซต์ที่ดูดีสวยงามนะครับ มีระบบคอร์สออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ แล้วก็ยังมีระบบอีกหลาย ๆ ระบบได้ระบบที่ปรับแต่งไว้ดีแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเรียนรู้ปรับแต่งส่วนยากๆทั้งในส่วนของตั้งแต่การปรับแต่งโฮสติ้งนะครับ ปรับแต่งระบบหลังบ้านของ WordPress WooCommerce อะไรต่างๆนะครับ ก็คือตรงนี้ลืมไม่ได้เลยผมทำให้หมดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายอะไรแพงๆนะครับ ทั้งสมมุติว่าคุณไปจ้างทำนะครับ เว็บระบบนี้ที่ผมโคลนให้เสร็จนะครับ ก็จะเป็นเว็บตัวเดียวกับที่คุณไปจ้างทำหลักแสนนะครับ แต่ถึงแม้ว่าถ้าคุณมาทำเองนะครับ เว็บไซต์แนวนี้คุณก็ต้องมาเสียเงินค่าธีมค่าปลั๊กอินอะไรรวมๆกันก็หลักหมื่นอยู่ดี แต่โปรเจกต์นี้แค่หลักพัน แต่คุณจะได้เว็บไซต์ ถ้าคุณไปใส่เนื้อหาเสร็จแล้วนะครับ มันคือเว็บไซต์หลักแสนตัวเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู 11 สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับจากการโคลนเว็บคอร์สโปรเจกต์นี้นะครับมูลค่ารวมกว่า 40,000 บาท อย่างแรกที่ผมให้ก็คือ ผมจะ set up เซิร์ฟเวอร์ Cloud Hosting ปรับแต่งให้ทุกส่วนแบบมืออาชีพ ผมใช้แพลตฟอร์มของ Cloudways กับ NameCheap มูลค่า 5,000 บาทตรงนี้นะครับผมปรับแต่งให้ทุกอย่าง คุณก็รับไปฟรีๆเลย ข้อ 2 ก็คือโคลนเว็บคอร์สนะครับผมก็จะโคลนจากเว็บต้นแบบให้นั่นเองนะครับก็จะได้หน้าตาสวย clean มีระบบพร้อมใช้ฟีเจอร์ครบครันนะครับมูลค่า 6,000 บาท แล้วก็ผมก็จะมีการปรับแต่งเว็บไซต์พื้นฐานให้นะครับ ทั้งในส่วนของ WordPress แล้วก็ WooCommerce เป็นการปรับแต่งระบบหลังบ้านให้ทุกอย่างเลยนะครับ รวมทั้งการติดตั้งปลั๊กอินแล้วก็ใส่ license ให้ครบทุกตัวด้วยนะครับ คุณไม่ต้องมายุ่งยากทำเอง ไม่ต้องติดตั้งเอง ไม่ต้องใส่ปลั๊กอินเองนะครับ ผมทำให้หมดเลยนะครับ 1,800 บาท แล้วก็ มีการปรับแต่งคอร์สออนไลน์ให้ครบครันนะครับ ก็คือเชื่อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างให้ แล้วก็มีการปรับแต่งฟีเจอร์รีดฟีเจอร์ต่างๆ ออกมาให้พร้อมใช้นะครับ คุณก็จะได้แดชบอร์ดที่สวยงามน่าใช้นะครับ แล้วก็มีระบบ LMS จริงๆนะครับ มูลค่า 2,500 บาท แล้วก็เว็บไซต์ของคุณนะครับที่คุณจะได้จากการโคลนในครั้งนี้นะครับ เมื่อโคลนเสร็จภายในวันเดียวนะครับ คุณก็จะได้เลยเป็นเว็บไซต์ e-learning ก็คือเว็บคอร์สออนไลน์นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเว็บบล็อกเขียนบทความนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายเขียนง่ายนะครับ สวยงามด้วยนะครับ แล้วก็ยังเป็นเว็บ Landing Page สร้าง Landing Page ก็ได้นะครับ สร้างง่ายๆ แค่ลากแล้ววางนะครับ เพราะว่าผมจะมีเป็นบล็อกบล็อกให้คุณลากมาวางได้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีสอนอยู่แล้วนะครับในคอร์สคู่มือนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็เป็นเว็บส่วนตัวเว็บธุรกิจก็เอาไปใช้ได้แล้วก็ธีมโปรของเรานะครับ ผมก็เลือกธีมโปรในตลาดตัวหนึ่งนะครับ มายำเพื่อโปรเจกต์นี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นธีมตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่ Edumax Plugin Tutor LMS Pro นะครับก็คือเป็น Plugin คอหลักของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตลอดอายุนะครับ ให้คุณใช้ฟรีได้เลยนะครับ Plugin Block Pro นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทีเด็ดของเรานะครับ เพราะว่า Plugin ตัวนี้มันก็จะช่วยให้เว็บไซต์คุณทำอะไรได้มากขึ้น คุณก็ปรับแต่งในส่วนง่ายๆ แค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ 3,500 บาทก็ได้ฟรีไปเลยนะครับ Plugin Sit Confirm Pro นะครับ ก็จะเป็น Plugin แจ้งโอนเงินของคนไทยเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมก็รวมให้นะครับ มูลค่า 1,800 บาท แล้วก็ยังมีปลั๊กอินเสริมตัวอื่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลั๊กอินโปรตัวแพงๆ ทั้งนั้นที่ผมรวมให้นะครับ คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับ ทั้งหมดมูลค่า 4,500 บาทก็รับฟรีไปได้เลย สุดท้ายก็จะเป็นคอร์สคู่มือใช้งานนะครับ ก็จะสอนการปรับแต่งส่วนง่ายๆนะครับ เมื่อคุณได้เว็บไซต์ของคุณไปแล้วนะครับ คุณจะต้องไปทำอะไรต่อบ้างนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูในคอร์สคู่มือใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลว่าผมจะไปสอนเรื่องลึกๆ ยากๆนะครับ ผมจะสอนในสิ่งที่คุณต้องปรับแต่งในส่วนง่ายๆ เท่านั้น เช่นการใส่เนื้อหาข้อความรูปภาพ การจัดการวิดีโออะไรต่างๆ แต่ว่าผมก็จะมีเนื้อหานะครับในส่วนที่จะสอนให้คุณปรับแต่งอะไรได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในครั้งแรกเริ่มนะครับ ก็คือเอามาเรียนรู้ภายหลังได้นะครับ ซึ่งคอร์สคู่มือนี้นะครับ จริงๆ ผมก็จะเปิดเป็นคอร์สใหม่มูลค่า 8,900 บาทนะครับ แต่ผมรวมให้คุณฟรีนะครับในโปรเจกต์นี้นะครับ โปรเจกต์นี้ก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบทำอะไรยากๆด้วยตัวเองนะครับ แต่ก็อยากมีเว็บไซต์คอร์สออนไลน์นะครับ แต่ก็ไม่อยากจ้างแพงนะครับ ไม่อยากไปเสียเงินจ้างแพงๆนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์แนวคอร์สออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะสาย WordPress เนี่ยจ้างทำกันค่อนข้างแพงนะครับ ด้วยข้อดีหลาย ๆ อย่างของมันนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่านะครับปลั๊กอินที่ใช้กับ WordPress WooCommerce ถ้าเราจะให้เว็บไซต์ออกมาดูดี แล้วก็มีฟีเจอร์ครบ ๆ ได้ในระดับมืออาชีพจริง ๆ นะครับ ในที่นี้ก็คือเป็นเว็บไซต์คอร์สออนไลน์สาย WordPress ที่เป็นในระดับมืออาชีพจริง ๆ ที่ใช้งานได้จริง ๆ นะครับปลั๊กอินเหล่านั้นต้องเป็นปลั๊กอินตัวโปรนะครับที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ตัวเดียวด้วยจะเป็นหลาย ๆ ตัวนะครับ ผมก็แก้ปัญหาให้โดยการรวมปลั๊กอินเหล่านี้ให้คุณทั้งหมดเลย ให้ใช้ได้ฟรีนะครับในโปรเจกต์นี้เลยนะครับ ให้ใช้ได้ตลอดไปด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือ โปรเจกต์นี้มีมูลค่าแค่หลักพันเท่านั้นนะครับ ผมมีข่าวดีมาบอกครับสำหรับคนที่อยากเรียนคอร์สฟรีนะครับที่เจาะลึกเรื่องการทำเว็บไซต์คอร์สออนไลน์จริงจังคอร์สที่ผมเคยทำขายราคา 8,000 กว่าบาทวันนี้ผมกำลังเอามาแจกฟรีในกลุ่มลับนะครับ ขอแค่กดติดตามช่อง YouTube LandyCourse ไว้ตอนนี้เลยนะครับแล้วไปเข้าร่วมกลุ่มลับทาง Facebook ได้เลย ดูตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับกดเข้าร่วมแล้วรอผมอนุมัติได้เลย